เราจะ เปลี่ยน ที่รองพื้นใหม่ที่รองเท้านะคะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นโอ้ยตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อพี่นัทเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ตั้งแต่สมัยไหน
เฮ้ยแต่เราเก็บไว้ใส่
พี่นัทกวาดทำความสะอาดก่อนนะคะคุณผู้ชม เธอต้องไปฝั่งนู้นเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปซื้อไม้กวาดอันเล็กมานะคะคุณผู้ชม เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้จะเอาไว้กวาดด้านหลังรถนะคะ อันใหญ่ แต่อันเล็กต้องเอาไว้ อีกอันหนึ่ง นี่คืออันเก่านะคะ พังไปแล้ว ดูดีขึ้นมานิดหน่อย
งานนะครับเดี๋ยวดูก่อน
ขอบคุณนะคะที่ดูแลเรา มาตั้งนานนะคะคุณผู้ชม
ดูก่อนนะ เปิดจบกันนะ แล้วก็เช็ดให้พี่สิ
ไม่เอาให้พี่นัทเช็ดเองค่ะ <laughs> แบบไม่อยากก้าวก่ายงานของพี่นัทค่ะ
หมวก
อันนี้เราก็จะเอาไปไว้ใส่ เอ่อ ไว้รัดของข้างหลัง ปลดระวางก่อน อันไม่สวยเนี่ยปลดระวาง ตอนนี้เราขาดกรรไกรนะคะคุณผู้ชม ลืม ลืมซื้อมา เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่แล้วกัน
แม่เขาใส่อย่างเงี้ยใส่ใส่อย่างเงี้ย
ลืมดูเลย
ใส่อย่างงี้
ไม่ได้เลย มันต้องออกมาข้างนอก ใช่ไหมคะ
เห็นไหม
ไม่น่าจะหลวมขนาดนั้นนะ ไม่ใช่แล้ว
จำไม่ได้
แม่ใส่ไว้ยังไงยังลืมเลยนะคะ คุณผู้ชมจำไม่ได้
นี่บอก ไม่ว่าอย่างนี้แหละ แม่ใส่อย่างนี้นี่ ชนกัน อืม
อันนี้ใหญ่เริ่มนะ ใหญ่เกินไปปะเนี่ยพี่นัท พี่นัทอันนี้ทำไมไม่ค่อยอยู่อ่ะ หรือแม่ใส่ผิดด้านปะ วันที่เราเดินทางมาจาก ราชบุรีมากรุงเทพนะคะ คุณผู้ชมไฟด้านหน้าเนี่ยดับนะคะ ดับไปข้างนึงนะคะ พี่นางก็เลยแบบซ่อมแซมนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คือพยายามประคับประคองให้มาถึงกรุงเทพนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่นัทเขากำลังเช็คอะไรอยู่ สรุปว่าเป็นอะไรเอ่ย
ไม่
ไม่หรอคะ
อืมอืม
แล้วเราต้องไปซ่อม
อืม ต้องให้เปลี่ยนเดี๋ยวไปถึงโคราชก่อน
ต้องไปถึงโคราชเลยเหรอ แถวๆนี้ก็ได้มั้งพี่นัทตรงแถวๆเนี้ย เราไม่ต้องไปหรอก หมายว่าอยู่แถวๆอู่นี่เขาก็ซ่อมได้ ไปถามเขาอะ
เนี่ย
อืม เปลี่ยนไปเลย
ไม่เลย
ไม่ต้องไปถึงโคราชหรอกจ้ะ หรือเราซื้ออุปกรณ์มาเปลี่ยนเองได้ไหม
ไม่ได้ ไปถามไดนาโม
ถ่ายรูปไว้ก่อน ถ่ายรูปไปให้เขาดูก่อน เนี่ย เพราะว่าอู่เขายังไม่ปิด แต่เขาก็ใกล้จะปิดแล้ว
จบ
ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะถ่ายรูปก่อน
ตรงนี้ อืม
อืม ไป ต้องแก้ไขก่อนเดินทางค่ะ เดี๋ยวไป ดับกลางทางไม่ได้นะ
แล้วไฟรถ
ไฟรถด้านหน้าไม่ติด หนึ่งข้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ข้างอะไรเรา
สองข้างเลยเหรอ
ตอนตอนนี้ติดแล้ว
ไม่แต่ว่ามันเสียหายเราก็ต้องไปไปซ่อมมันก่อนไงตรงนั้นอะ ไปเดี๋ยวไปถามเขาดีกว่า เพราะว่าอู่ก็มีใกล้ๆตรงนี้เอง คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิป
ตรงนั้นไม่ใช่ไดนาโม
ต่อไปนะคะ
ต้องออกไป ค่อยๆซ่อมกันไป
ตอนนี้เราก็ เปลี่ยนที่รองเท้า มีที่วางแก้ว มีถังขยะนะคะ คุณผู้ชมเช็ดทำความสะอาดเบื้องต้นแล้ว มีไม้เช็ดฝุ่นนะคะ ซื้อตรงนี้มาใหม่นะคะ แต่ว่าเบาะก็อาจจะเสียหายนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่ายังไงตรงนี้ก็เสียหายอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามีงบเราค่อยเปลี่ยนเบาะหรือว่าหุ้มเบาะใหม่ก็ได้นะคะ คุณผู้ชม มีที่วาง มีที่ใส่โทรศัพท์เวลาไลฟ์สดนะคะ หรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะ มีพัดนะคะ เพราะว่ารถเราจะร้อนหน่อย เราต้องมีพัด standby นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย เราก็ซื้อเบาะมาด้วย มีเสื่อนะคะ รถของแบบเนี้ยจะมีเสื่อ มีเสื่อแล้วก็มีเบาะนั่งด้วยนะคะ ตรงนี้อาจจะถ้ามีงบเดี๋ยวค่อยไปซื้อแผ่นรอง แผ่นยางรองใหม่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป